สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะอยู่ที่ หน้าที่ 40 นะคะ ก็คือเรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละอยู่นะคะ ก็คือหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาดูเริ่มต้นดูกันที่ข้อที่ 6 นะคะ เนื่องจากว่าข้อที่ 2 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 คุณครูพาทำไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ให้นักเรียนทำส่งนะคะ คุณครูจะไม่เฉลยเนื่องจากว่าคุณครูพาทำแล้วเราทำไปพร้อมกันแล้วได้คำตอบแล้วนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ 6 นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีนักเรียน 30 คน วันนี้มีนักเรียนมาโรงเรียนร้อยละ 90 นะคะ ร้อยละ 90 นะคะ ตรงนี้ก็คือ 90 นะคะ นักเรียน ร้อยละ 90 วันนี้มีนักเรียนมาโรงเรียนกี่คน ก็คือเขาถามว่าร้อยละ 90 ของนักเรียน 30 คนนั่นแหละลูก นะคะ แต่ถ้าให้เขียนอยู่ในรูปของ โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าบรรทัดที่ 1 นะคะ บรรทัดที่ 1 ก็คือชั้น ประถม ศึกษา ปีที่ 5 มี นักเรียน 30 คนนะคะ วันนี้มาเรียน ร้อยละ 90 นะคะ ร้อยละ 90 นะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ มาเรียน กี่คน คำนวณร้อยละ 90 ก็คือ 90 ส่วนด้วย 100 นะคะ คูณกับจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือ 30 คนนะคะ 0 ตัด 0 นะคะ ข้างบน 0 ตัด 0 ก็จะเหลือ 9 คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 27 คน นักเรียนห้องนี้มี 30 คนมาเรียนวันนี้ร้อยละ 90 ก็คือมาเรียน 27 คนนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ตอบตอบเลย วันนี้ มีนักเรียน มาเรียน 27 คน โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 แม่ค้ามีเงาะ 150 กิโลกรัม ขายไปได้ 70% แม่ค้าขายเงาะได้กี่กิโลกรัม นั่นก็คือเขาหมายถึงว่า 70% ของ 150 กิโลกรัมนะคะ มันก็คือกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าบรรทัดที่ 1 ขายไปได้ ขายไปได้ 70% นะคะ 70% หมายความว่า แม่ค้ามีเงาะ100กิโลกรัม เขาจะขายไปเท่าไหร่ลูก ขายไป70กิโลกรัม ต่อไปเปรียบเทียบกับ1แม่ค้ามีเงาะ1กิโลกรัม ก็คือขายไป70ส่วนด้วย100นะคะ กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ต่อไปโจทย์จริงๆเขาถามว่าแม่ค้ามีเงาะ150 150กิโลกรัมนะคะ เขาก็จะขายไป ก็คือ70ส่วนด้วย100นะคะ คูณกับ150นะคะ0ตัด0ก็จะมีค่าเท่ากับ15คูณ7นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ105กิโลกรัมนะคะ นักเรียนก็ ตอบ ตอบเท่าไหร่ลูก105กิโลกรัม โอเค อ่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ เอาแค่2ข้อพอนะคะ ก็คือข้อ6กับข้อ7นะคะ ทำเหมือนกันกับคุณครูพาทำเลยนะคะ ข้อ6กับข้อ7คำตอบมีแล้วเขียนลงในแบบฝึกหัดแล้วก็หรือสมุดนะคะ แล้วก็ส่งเหมือนเดิมนะคะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ แค่นี้นะคะ มี2ข้อนะคะ โอเคค่ะ ชั่วโมงนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ